ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะถือโอกาส รายงานพี่น้องประชาชนในสัปดาห์นี้นะครับก็คือ ข้อห่วงใยของพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเขตแดนไทยกัมพูชานะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมากรรมการสิทธิมนุษยชนเนี่ยครับพร้อมทั้ง มีทั้งสภาที่ปรึกษาและองค์กรอื่นๆเนี่ยก็ได้มาให้ข้อคิดเห็นและก็สอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับแนวทางของรัฐบาลในการดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ ก็ขอเรียนยืนยันจุดยืนที่ชัดเจนนะครับว่า รัฐบาลไทยนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลชุดปัจจุบันและผมนั้นเนี่ยยึดถือในเรื่องของสนธิสัญญานะครับก็คือการกำหนดว่าสันปันน้ำคือเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับยกเว้นกรณีของตัวปราสาทพระวิหารซึ่งมีคำวินิจฉัยของศาลโลกไปแล้วแล้วก็รัฐบาลไทยก็เคารพนะครับตาม คำวินิจฉัยของศาลโลกนั้นแม้จะมีการแถลงสงวนสิทธิ์ไว้ อยากจะขอเรียนครับว่าที่ห่วงใยกันมากนะครับว่ามีการจะไปยอมรับ ในเรื่องของแผนที่ ซึ่งเป็นแผนที่ที่ทางกัมพูชาใช้ในการฟ้องร้องในคดีนั้นมากำหนดเส้นเขตแดนขอยืนยันนะครับว่า ทุกหน่วยงานที่ปฏิบัติอยู่ในขณะนี้เนี่ยไม่ได้มีการยอมรับแผนที่นะครับแต่การดำเนินการในการที่จะ กำหนดหลักเขตแดนนะครับซึ่งเรามีข้อตกลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยเพื่อที่จะได้ข้อยุติในเรื่องนี้เนี่ย ก็เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาการปะทะหรือการสู้รบกันนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้ยึดสันปันน้ำอย่างชัดเจนนะครับเป็นแนวทางส่วนการจะทำแผนที่แผนที่ใดจะใช้ได้หรือไม่เนี่ยก็ต้องมาทาบดูกับพื้นที่ตามสภาพความเป็นจริงซึ่งฝ่ายไทยเรามั่นใจนะครับว่าเอ่อ เมื่อกำหนดจากแนวสันปันน้ำแล้วเนี่ยนะครับความเข้าใจของเราเนี่ยน่าจะถูกต้องว่าเส้นเขตแดนอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็จะไม่ต้องมีข้อวิตกกังวลแหละครับว่าจะนำไปสู่การสูญเสียดินแดนขณะเดียวกันเนี่ยครับพื้นที่ซึ่งมันมีการอ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่นะครับเราว่าเป็นของเราเขาว่าเป็นของเขานะครับสภาพในพื้นที่นั้นเนี่ยก็ต้องบอกครับว่า มีทั้งสองฝ่ายเนี่ยปะปนกันอยู่นะครับแต่ด้วยข้อตกลงปี สี่สิบสาม เนี่ยครับก็ทำให้ไม่ไปกระทบกระเทือนกับเรื่องของสิทธินะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยการดำเนินการในเรื่องนี้ก็ต้องผ่านกระบวนการของสภานะครับในตามรัฐธรรมนูญของไทยนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนว่าเวลาที่มีการลุกล้ำหรือมีการเข้ามาของประชาชนฝ่ายกัมพูชานั้นเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศก็จะใช้วิธีการในการทำหนังสือประท้วงนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยก็จะ พยายามมีวิธีการในการที่จะแสดงสิทธิ์เหนือ เอ่อเอ่อพื้นที่ตรงนั้นนะครับเพื่อบ่งบอกว่าเรามีอธิปไตยเหนือพื้นที่ตรงนั้นซึ่งก็เป็นแนวทางซึ่งทำกันมานะครับแล้วก็ อาจจะมีการกระทบกระทั่งกับทางกัมพูชาในบางช่วง แต่ว่าโดยรวมแล้วทั้งสองฝ่ายก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับที่จะมีการปะทะกันแล้วก็จะใช้กระบวนการตามที่ผมได้เล่าให้ฟังนะครับคือตามข้อตกลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ผ่านกระบวนการทางรัฐสภาของเรา ผมก็ขอเรียนครับว่าการที่ยังไม่มีข้อยุติตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ซึ่งเราจะใช้ในการที่กัมพูชากำลังเดินหน้าในการที่จะบริหารพื้นที่ในการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกในเรื่องของปราสาทพระวิหารนะครับซึ่งจะมีการประชุมที่บราซิลในช่วงปลายเดือนนี้ท่านรัฐมนตรีสุวิทย์คุณกิตินะครับได้รับมอบหมายจากทางรัฐบาลให้เป็นหัวหน้าคณะในการที่จะไปประชุมและก็แสดงจุดยืนที่ชัดเจนและก็ได้ทำงานมาต่อเนื่องหลายเดือนแล้วมีการรายงานให้ผมทราบอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็ได้โน้มน้าวหลายประเทศนะครับว่า ตราบเท่าที่ปัญหาเรื่องของการจัดทำหลักเขตแดนตามข้อตกลงต่างๆยังไม่ยุตินั้นก็ไม่น่าที่จะสมควรที่จะอนุมัติในเรื่องการบริหารจัดการพื้นที่ในส่วนของปราสาทพระวิหารให้กับทางฝ่ายกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ปรากฏชัดเจนนะครับว่ากัมพูชานั้นได้ยื่นแผนหรือเอกสารได้ครบถ้วนในการที่จะดำเนินการบริหารพื้นที่ตรงนั้นเป็นลักษณะของมรดกโลก สิ่งที่ผมอยากจะย้ำก็คือครับก็คือว่าแน่นอนนะครับเรื่องนี้มีมุมมองข้อคิดเห็นในทางกฎหมายที่อาจจะแตกต่างกันนะครับแต่ขอยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยพร้อมรับฟังทุกความเห็นนะครับแล้วก็จะเชิญทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยกันแก้ปัญหานะครับแต่ว่าท่านสบายใจและมั่นใจได้ครับว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้มีผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรในการที่จะไปทำให้ประเทศไทยนั้นเสียประโยชน์หรือว่าถึงขั้นกับเสียดินแดนโดยเด็ดขาดนะครับการทำงานนั้นยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับแล้วก็จะทำทุกวิถีทางนะครับด้วยความเข้มแข็งนะครับแต่ขณะเดียวกันก็จะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหาความรุนแรงและก็กระทบกระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะถือโอกาสรายงานพี่น้องประชาชนในสัปดาห์นี้นะครับ